จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซีค่ะ
สวยนะสวย
ดูคุณตา
เจ็บมา
หลวงตาเอาขนมเอานมมาให้น้องถุงทองค่ะวันนี้
จับไม่ได้เอามันสูงไปเอาเจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
เก็บเนี่ยเก็บเนี่ย
เจ็บเออ
อ่า
เก็บอะไรไม่สูง
เจ็บเจ็บมา
เก็บ
เจ็บมาวันนี้หูเจ็บไม่สิ
<laughs>
มึงหูเจ็บเอา เจ็บมาเจ็บมาเจ็บมาเออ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 
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวอ่ะเนี่ย
เจ็บมาเจ็บมามาหน่ะมา เจ็บสิวางมึงเจ็บมาเจ็บมาเจ็บมา เออมามา
อ่าอ่าอ่า
โอ้ได้กินขนมแต่เช้าน้ำยังบาปเลย
น้ำพัดอาบอยู่
เอามากินขนมก่อนเนาะ เอานมมานำเอากินก่อน มา กินเอา
ยังบ่ทันอาบน้ำเลย ได้กินนมได้กินขนมแหละ
เอากินขนมก่อน ถอย
เอานั่งลงอ่ะ
นั่งดอกมันกินยากถอยมุด เอาแล้ว
อ่าหลวงตาท่านเอานมมาให้ค่ะ
เอานมมาจะมีปลาใส่ขวดนี่สมมุติ
ปาดไปขวดออก
อ่า
โอ้หมานแต่เช้าแท
อ่าวันนี้ก็ได้กินขน้มแต่เช้าเลย
มือนี่
วันนี้นี่
นี่หมานแต่เช้าเลยเอาเสียเอาปาดนมใส่ขวด
อืม
ปาดนมไปที่นี่ใส่ขวดเอา โอ้ได้กินหอดขนม ที่เบิ้งขนมสร้างขนมคนฮะ
อาปากแล้ว
สมมติอาปากกันสูง
อิ่มแต่เช้าเลยวันนี้ อิ่มแต่เช้าเลย
เอามีดมันตัดยัง มีดมันตัดยัง
เย็น กินกินแช่เย็นพอ
มีดน่ะ
เอาเอา เอาเฮ้ยขวดง่ายนี่ โอ้สร้างกินมาเนาะเป็นขี้เกียจคน
เออมี
มาถอยหลัง
<laughs>
ถอยหลัง
วาย
อ่าเอาละ
ก็บอกว่าให้เอามีด เอามีดน้องตี
อันนี้ตาเราจะปวด
อืมว่ามี มาขี้ข้าน มาขี้ข้านเนาะล่ะอะไรเนี่ย
<laughs> อ่า
มานั่งลงแล้ว
เลย
นั่งลงรอๆเลย นั่งลงดีๆมา
อ่า
นั่งลง action หน่อย action ให้รอหน่อยเด้อดูด เอาบุตุ
<laughs> วันนี้ได้ทานนมไวตามิวกับนมเล็กตาซอยค่ะ อาจารย์เอามาให้นะคะแม่แม่ค่ะ
เอา
โอ้ย อุดมสมบูรณ์มากเลย
เออ เติมง่าบ่นี่
ไป
เติมง่าเงา
ตามหมู่บ้านก็ได้กินข้าวเหนียวเนาะ
อ่า
อ๋อ
เออ
ไม่อ้วนได้ยังไงเนี่ย
ขาดีๆ
น้ำอาบเลยกินแล้ว
<laughs> เออ
น้ำบ่อาบเลยกินแล้ว น้ำยังบ่อาบเลยขาละรอเลยขาน่ะ บุดบุด
<laughs>
action หน่อย
อืม
action หน่อย น้ำบ่อาบบ่อยากกอดดอก มา
แม่มะนาวอาบน้ำอยู่นู้นแม่มะนาว
เออ โอ้กินน้ำไวตามินนมไวตามิลคักขนมมือเนาะเอาลุกขึ้นนะกันกี่ข้านนั่นกันกี่ข้านนั่นหนาววะกัน หนาววะ
ตัวหับ
<laughs>
อ่าบทรู้ถอย อ่ะ
อาปากอ่ะ
อ่ะ
อืม
เอานั่งลงกับพระมึงนั่งลงจะไหนนั่งลงเร็วนั่งลงเร็วจะให้กินอีกเร็วนั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว
นั่งลงกราบเร็วๆกราบกราบ
นั่งลงกลับเร็ว นั่งลง
มาลงมานี่
นั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลงกราบพระได้ดีกราบ
อ่า เอากราบเร็วกราบ
ตบแล้วตบตบ ตบลงเร็วเคาะเร็วเคาะเคาะ เออเคาะกราบเร็วกราบเร็วกราบไปดี
อื
กราบไปดีกราบไปดีเออเออกราบไปดี
ม
กราบไปดีกราบไปดีดีดีดังดังเอาดัง่
อาจะได้กินนมเยอะๆ
อ่าดังดังเร็วดังดังเร็วกราบพระเร็ว
อ่า
ตบ ตบเร็วเออเออตบกราบพระเลยกราบพระดี ยี่เบิ้งขี้ข้านเฮ็ดเบิ้งขี้ข้านเฮ็ด
<laughs>
มึงมึงเฮ็ดคือคือเด้
เบิ่งตาเพิ่นละห้อยอยู่
อ่าลุกลุกลุก
เอามึงต้องขี้ข้านเอาลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นเร็วขึ้นลุกขึ้น
กินต่อแล้ว
<laughs>
อืมอ้าว
มามา
อิ่มแล้วไปอาบน้ำมานี่
กินแล้วไปอาบน้ำ
อ่า
เอาเออตาเหลือกใส่เลยได้คันพ่อนมเนี่ย
<laughs> ดู
คันพ่อนมเนี่ยเพิ่นตาเหลือกใส่เลยได้ ลีลาก่อนนะ ถอยถอยล้างถอยแล้วเต้นสวยแล้ว เต้นให้เบิ้งกันแล้วคันอยากกินนมมันเต้นให้เบิ้งกันแล้ว ลืมไปแล้วขาหน่อยขาหน่อยขาหน่อย
ขาหน่อยเร็วสวยสวย
ขาสวย ขาเลยขา เตี้ยเตี้ยเตี้ย
ขาบ่โยกเลยเด้
ขาแล้วขาแล้วขาแล้วเต้นสวยแล้วเต้นสวยแล้วเออนั่นไหมเออ
<laughs>
เออเต้นสวยแล้วเต้นสวยแล้ว เต้นสวยแล้วเต้นสวยแล้วจังใส่กินนมอีกเหลืออยู่ขวดนึง เหลือขวดนึงต้องลีลาก่อนเร็วสวยสวยบ่ต้อง
บ่อยากเต้น <laughs> ลีลาดอ
เต้นเต้นก่อนแล้วเต้นก่อนแล้ว สวยสวย
อืม
อ่าโอเคขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ
เสียงมาเลยเสียง
ครับผม
เสียงหวานเลย
ครับผมนะ
สวยๆหน่อย เหลืออยู่อันเดียวนะลีลา ลีลาบ่ให้กินง่ายเนาะ เอานี่เอาละกินแล้วไปหาอาบน้ำคุณมาเอาแล้วแล้วโอ้ยแปลงกับบ่ถู บ่ใหญ่ เอา
อ๋อวันนี้ได้ทานนมตั้งสี่ขวดแล้ววันนี้เนี่ย ไป
ไปเอาไปล้างเลยไปอาบน้ำต่อไป
เดินออนทัวร์ก็จะได้กินข้าวเหนียวอีกเด็กอ้วนเนี่ย ไปไปอาบน้ำเร็ว
ไปไปไกลๆวันเกิดเราอัดอีกอย่างเดียวไปหาไปใช้มันจบ
<laughs> อืม
เอาไก่วันเกิดแล้ว
หางสั่นละ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะที่สาม
มันสาม
ไปเลย ที่สามเมาผู้เดียวเลยเนาะ เออ มันจะเทื่อนนี่บ่ใส่ เราผู้เดียวเลยตัว
เอาเจ็บเอาเจ็บเอา กินน้ำเร็ว อ้าวล้างปากฟันจะไม่ผุเร็ว
เอาลงเอาลง
เดี๋ยวให้กินก่อน
ไม่กินหรอก เอาลง
อ่าจะถึงวันเกิดแล้วเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วน้องถุงทองเนี่ย
โอ้
อ่า ก็จะได้กลับบ้านแล้ววันที่ วันที่เจ็ดวันที่แปดก็จะได้กลับบ้านแล้ววันที่เจ็ด อ่า อิหยังเล่นอิหยังอันโอ้ขั้นตีน ฮะขั้นตีนให้สิขุดหลุม หืม ดูแกล้งควรปอกนะกัดสายยางไม่ออกเลย ไม่กินนะแต่แกล้งนะ <laughs> ดูแกล้งควรปอกดูสิ <laughs> แกล้งควรปอกนะ ให้เขาล่างให้ลูกสิได้ฟ้าไป เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้ว ดูดู อ่าอีกกี่วันเนาะวันนี้สิวันที่สามแล้วอีกสี่วันก็จะได้กลับบ้านแล้ว ถุงทอง จะได้กลับสุรินทร์บ้านเราแล้ว อืม
มาถ่ายแน่มาถ่ายคนแน่นี่ใส่บาตรนี่ อีกมาถ่ายคนแน่สิใส่บาตร
<laughs> อ๋อคุณตาจะใส่บาตรค่ะ นู่นแม่มะนาวขึ้นรถรอแล้วแม่มะนาว อ่า ลูกถุงทองก็ อาบน้ำยังไม่เสร็จแต่แม่ก็ ขึ้นรถรอแล้ว
มา มาพระใส่บาตรหน่อย
อ่า
อ่าเออนี่
คุณตาใส่บาตรแล้ว
หมดมากขอเราทีนึงเด้อนี่ แต่ได้บุญแล้วก็ถามหาแต่แล้วทีนึงนะแม่เนาะ แต่ได้บุญแล้ว เออใส่บาตรแน่
ลงเด้อ เปิดฝาว่าได้จ้ะ
ต้องเปิดแล้วยัดใส่เลย
วัดนี่วันดงดอก
เอาใส่บาตรแน่ จะได้อยู่ดีมีแห้ง ได้สุขได้หมาน
นำไปด้วย
อืมให้เราไม่รู้ไป ถึงเลขวันที่หนึ่งเด้อ ได้หมดหนี้หมดสิน
จ้าขอให้คุณตาจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ว่าดังเลยดอกเพิ่นยังบ่ได้ยิน
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ
ห่วยเมื่อกี้เหรียญหายไปใส่อีกใบใบยี่สิบมีใบยี่สิบใบหนึ่งบ่
ขึ้นรถแล้ว
ใบยี่สิบมันตกกันเฮ้อ
ลงแล้วคุณ
เอาเอา
<laughs>
เอา ถุงละยี่สิบ
จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองค่ะ
ครับผม
จะได้ทำคลิปดีๆให้แม่ๆได้รับชมค่ะ
อ่าวันเกิดแล้วครับผมก็สวัสดีครับผม
แม่ๆท่านไหน
แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนี่ก็ใกล้ถึงวันเกิดน้องถุงทองนะครับผม วันที่เจ็ดนี้เราก็จะไป เอ่อเตรียมตัวหาซื้อผลไม้นะครับในวันที่เจ็ด ก็จะหาซื้อผลไม้ว่าจะ ไปทำโต๊ะจีนให้น้องช้างนะครับผมก็จะ ไปทำอยู่ที่สุรินทร์นู่นแหละครับผมไปทำอยู่ที่บ้านนะครับผมจัดวันเกิดให้กับน้อง ถุงทองแล้วก็จะเชิญเพื่อนเพื่อนช้างมาร่วมงานด้วยนะครับผม ก็รอดูก่อนเนาะว่าจะ มีงบเท่าไหร่เนาะถ้ามีงบเยอะเราก็จะทำเยอะ <laughs> มีงบน้อยก็ทำตามงบนะครับเราก็ทำตามงบนะครับผม อ่า วันที่แปดนะครับวันที่แปดตุลานะครับก็ถึงวันเกิดน้องแล้วนะครับผมก็ ขอขอบพระคุณนะครับ แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ